สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Hangout Channel เหมือนเดิมครับ แล้ววันนี้ทาง Lenovo และ Intel ครับ ได้ส่งโน้ตบุ๊กที่บางเบา แล้วก็ใช้งานดีมาให้ผมรีวิวเครื่องหนึ่งก็คือ Lenovo Yoga Pro เซเว่น ไอ นั่นเองนี่ บางคนอาจจะคุ้นๆว่า เอ้ย ตัวนี้มันเคยรีวิวไปแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่นะ คนละตัวกันแต่หน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลย ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องนี้แรงแค่ไหนครับ ไปดูกันดีกว่าไป มันจะคุ้นๆหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยดูคลิปของผมมาเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าผมเคยรีวิวโน้ตบุ๊กหน้าตาแบบนี้ไปครั้งหนึ่ง ตัวนั้นนะมันจะเป็นตัวแบบท็อปสุดของ line Yoga มันจะเป็นสเปคที่แบบโหดโคตรๆแบบ Core ไอ เก้า แบบ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อะไรแบบนี้ขึ้นขึ้นไปประมาณนี้คือมันจะโหดมาก แต่ตัวนี้ครับมันจะ drop ลงมานิดนึง แต่ราคาเนี่ยห่างกันเยอะมากๆ ราคาห่างกันเยอะมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนั้นอะรู้สึกจะราคาประมาณ แปดหมื่น บวกบวก แปดหมื่น บวกบวกแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครอยากดูตัวนั้นครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้สักที่หนึ่งนะ เข้าไปคลิกดูได้ แต่ตัวนี้ครับใช้งานได้ดีเหมือนกันต่างกันนิดหน่อยราคาเหลือแค่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หายไปแบบสองเท่าเกือบสามเท่าอ่ะหายไปเยอะมากจริงๆครับ หลักๆเลยครับที่มันถูกลง เพราะว่าตัวนี้เขาใช้ Intel Gen ใหม่ Gen สิบสาม เหมือนกัน แต่เขาจะใช้แค่ Core ไอ เจ็ด เท่านั้น ก็จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ก็เป็นตัว High Performance เหมือนกัน และที่สำคัญครับ ซี พี ยู ตัวนี้ผมอยากให้ดูนี่ตรงนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ครับเขาจะเป็น Intel Evo นะ ถามว่า Intel Evo สำคัญยังไงครับ ก็คือมันจะเป็น ซี พี ยู ที่มีการประหยัดพลังงาน แล้วก็เหมาะสำหรับพวกแล็ปท็อปอะไรแบบนี้ที่แบบต้องการประหยัดพลังงานใช้งานยาวๆแบบในตัวนี้ครับ นี่ Intel Evo พิเศษนะ ส่วนการ์ดจอครับให้มาเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ที่มีแรมหกกิกะไบต์ก็จะมี Ray Tracing Path Tracing Frame Generate มาใช้กันครบเลย แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงสเปคเต็มๆครับผมว่าเราไปดูหน้าตาดีไซน์ของน้องเขาก่อนดีกว่านะ ไป นี่ครับนี่หน้าตาชัดๆเลยสำหรับสีครับจะมีสองสีนะจะเป็น Storm Grey กับ Tidal Teal นะนี่ตัวที่เราได้มาก็จะเป็นสี Tidal นะครับมันจะออกแบบเขียวๆมรกตมรกตหน่อยสวยมากเลยอะน้ำหนักของตัวนี้ครับที่เห็นผมถือเบาๆอย่างเงี้ยหนักแค่ หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลเท่านั้นครับเบามากดูดิมือเดียวนี่นิ้วเดียวยังถือได้อะมันเบามากๆจริงๆครับเนี่ยพกพาสะดวกไปไหนมาไหนอะสะดวกมากๆจริงๆผมโคตรชอบเลยเครื่องเนี้ยตัวฝาหลังเขาก็จะมีสลักตัวหนังสือไว้นิดนึงเขียนว่า Lenovo Yoga นะเดี๋ยวเดี๋ยวหันทางที่ถูกก่อนนี่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะสลักคำว่า Lenovo เอาไว้ตรงนี้นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเรียบๆคลีนคลีนไม่มีอะไรละต่อไปครับผมว่าเรามาดูบานพับกันหน่อยดีกว่านะผมจะเปิดให้ดูนะ ฟิงโอ้โห ดูบานพับครับบานพับสามารถกางได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับแล้วดูผมถือ ดูดิถือแบบไม่กลัวพังไม่กลัวหล่นเพราะมันถือง่ายครับมันจับง่ายมากเลยดูดิ สบายครับผมชอบชอบมากจริงๆนะ แล้วความพิเศษของเขาคือเราสามารถตั้งได้นะครับว่าตอนเราเปิดเครื่องเนี้ยตอนเราเปิดฝาขึ้นมาเงี้ยเขาจะเปิดเครื่องขึ้นมาทันทีเลย อัตโนมัติเลยเราไม่ต้องกดปุ่ม power เลย สะดวกโคตรๆเลยอ่ะชอบชอบฟังก์ชันนี้ แล้วตัวเนี้ยมันเปิดเครื่องไวมาก ผมก็เลยแบบเออมันเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็อยากจะให้มีในทุกๆรุ่นนะ มาดูที่บริเวณข้างบนด้านจอครับเห็นไหมนี่ครับมีสแกนหน้าด้วยนะ คือมันปลดล็อกง่ายมาก ง่ายกว่าสแกนลายนิ้วมืออีกครับคือเปิดขึ้นมาปุ๊บเจอหน้าเราปุ๊บปลดล็อกได้เลยอ่ะเออมันสะดวกจริงเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่านะ นี่ครับปุ๊บเห็นไหม มันจะกระพริบกระพริบแป๊บเดียวแล้วมันก็แบบพอมันเจอหน้าเราปุ๊บมันเปิดเครื่องให้เลยอ่ะดูดิง่ายมากครับโคตรสะดวกอ่ะสะดวกจริงใช้ง่ายมากเลยอ่ะตัวกล้องครับมีความละเอียด Full เอช ดี นะนี่ครับเอาไปใช้ประชุมได้สบายๆผมบอกเลยครับแล้วเขาก็ built-in ไมค์ไว้ด้วยนะนี่เห็นไหมลงมาที่หน้าจอกันบ้างครับหน้าจอนี้หรูมากเลยตรงมุมมันจะโค้งนิดนึงเห็นปะมันจะมีความโค้งความมนตรงเนี้ยแล้วหน้าจอคือเต็มตามากครับดูดิเห็นปะเฟรมเขาอะเฟรมขอบเครื่องมันเล็กมากเลยอะจอครับมีความใหญ่ถึง สิบสี่จุดห้า นิ้วแล้วก็เป็นจอแบบ สาม เค ด้วยตัวจอเป็นจอแบบ ProSync Pro ครับอัตราส่วนครับจะอยู่ที่ สิบหกต่อ สิบ แล้วที่สำคัญครับตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าสามารถแสดงสี ดี ซี ไอ พี สาม ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ผมไม่เชื่อไปดูกันดีกว่าสำหรับการทดสอบเรื่องสีครับผมขออนุญาต test ด้วย Spider X Pro แล้วกันครับผลที่ได้ก็คือตัวนี้ครับสามารถแสดงผล เอส อาร์ จี บี ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอครับ ดี ซี ไอ พี สาม ครับได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคแหละไม่ถึงกับที่เขาเคลมไว้แต่คือแบบเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมถือว่าผ่านยังไงก็ผ่านนะเอาไปใช้ทำงานระดับงานตัดต่อ เอ็ม วี ภาพยนตร์ได้เลยนะจอคุณภาพขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วหรือจะเอาไปใช้เกี่ยวกับงานถ่ายรูปงานตัดต่ออะไรแบบนี้สีเนี่ยเที่ยงตรงมากๆครับซื้อไปใช้ได้เลยนะแต่ที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งครับตัวนี้มันเป็นแค่จอ ไอ พี เอส ถ้าเกิดว่าใช้จอแบบ mini แอล อี ดี แบบตัวท็อปของเขาเนี่ยน่าจะดีมากนะเข้าใจได้คือราคามันลดลงมาเยอะใช้จอ ไอ พี เอส ก็ถือว่าโอเคแหละครับคุณภาพก็ดีค่าสีก็ตรงเสียอย่างเดียวก็แค่มันแบบมันไม่มืดสนิทแค่นั้นเองและที่สำคัญครับจอตัวนี้ Support Dolby Vision ด้วยนี่เอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้สบายๆเพลินๆครับต่อมาครับลงมาข้างล่างก็จะเห็นคีย์บอร์ดแล้วนี่เห็นไหมคีย์บอร์ดเขามีแสงใต้จอด้วยนะแต่อาจจะไม่เห็นครับมันข้างนอกมันสว่างมากอาจจะต้องขึ้น insert ไว้นะก็จะมีแต่แสงสีขาวนะอันนี้ก็ตามสไตล์ Lenovo Yoga นะเขาไม่มี อาร์ จี บี ให้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้มาทางเกมจ๋าขนาดนั้นมันเป็นโน้ตบุ๊กทำงานเอาจริงๆแล้วอะ feeling นี่ดีมากเลยครับการกด ได้ยินเสียงไหม feel ดีอะแบบมันกดแล้วมันนุ่มกดแล้วมันสบายมือมากส่วนรูๆสองข้างนี่ครับข้างๆคีย์บอร์ดนี่จะเป็นลำโพงครับแล้วลำโพงเนี่ยพิเศษมากลำโพงให้มาถึงสี่ตัวด้วยกันเสียงนี่โคตรกระหึ่มผมบอกเลยสำหรับลำโพงครับจะอยู่ตรงนี้หนึ่ง สองจะอยู่ใต้เครื่องนี่สาม สี่เห็นไหมนี่ตรงนี้เสียงเนี่ยดังกว่าโน้ตบุ๊กปกติเยอะมากๆแล้วก็เสียงนุ่มเสียงฟังแล้วเพราะอ่ะฟังแล้วแบบมีเบสมีน้ำมีนวลอ่ะซึ่งโน้ตบุ๊กปกติอ่ะให้ไม่ได้ครับโน้ตบุ๊กปกติจะเสียงแบบแบนๆแห้งๆผมบอกเลยนะครับผมเอาไปดูหนังเอาไปฟังเพลงดู YouTube มาคือมันให้ feel ที่แบบดีมากๆอ่ะสัมผัสของมันอ่ะส่วนด้านนี้ครับก็จะมีสติกเกอร์ Intel Evo เห็นไหมนี่เป็นตัวพิเศษ Core ไอ เจ็ด ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ครับ เราสามารถสแกนเพื่อติดต่อ support ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหาอะไรแบบนี้เราสแกนตรงนี้ได้เลยครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Lenovo สลักเอาไว้ครับ สวยๆตรงนี้นะ และนี่ก็คือด้านหลังของ Lenovo เครื่องนี้ครับเห็นไหมทรงเหมือนเดิมเดะเลย ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนไว้นะ คุณจะบอกว่าเฮ้ยมันเครื่องเดียวกันหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะ จริงๆมันคนละเครื่องกัน ดีไซน์ยังคงเหมือนเดิมเลยครับ เรียบหรูแล้วก็มีรูระบายอากาศอยู่ตรงนี้ แผงหนึ่งใหญ่ๆเห็นไหมมีพัดลมเหมือนเดิมเลยครับสองตัวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ แต่ข้อเสียของเครื่องนี้ครับก็ยังเหมือนเดิมก็คือเครื่องนี้มันค่อนข้างร้อน ตอนใช้งานแบบจริงจังมันจะร้อนทั้งตัวเลย แต่ก็ยังดีนะที่ร้อนน้อยกว่าไอตัว ไนน์ ไอ มันนิดนึงอ่ะเพราะ ซี พี ยู กับการ์ดจอมัน drop ลงมาครับมันก็เลยไม่ร้อนขนาดนั้น ส่วนวันนี้ครับขออนุญาตไม่แกะเครื่องนะ ผมอยากให้คุณดูน็อตน็อตมันเป็นแบบแฉกๆอ่ะผมไม่มีประแจแบบนี้ครับผมก็เลยไม่แกะดีกว่านะ ต่อมาครับเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อและ ตัวนี้จะให้ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง Gen หนึ่ง มาให้ หนึ่ง ช่อง แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Gen สอง มาให้ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี ตัวนี้ครับ Support ดี พี หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ Support Power Delivery ต่อไปก็จะเป็นพอร์ต Thunderbolt สี่ ที่มีความเร็วสูงสุดถึง สี่สิบ กิกนะ ถ้าเกิดว่าคุณมี ยู เอส บี หรือ Hard Drive ที่เป็น Thunderbolt สี่ สามารถมาเสียบตัวนี้ได้เลย ความเร็วสูงสุดถึง สี่สิบ กิกอ่ะโอ้โหดึงงานสบายๆ ผมลองใช้แล้วครับเร็วมากจริง และยังเหมือนเดิมครับยัง Support ดี พี หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ Support Power Delivery สามจุดศูนย์ ตรงนี้ได้ด้วย ยู เอส บี สอง ช่องนะครับสามารถเสียบที่ชาร์จได้อะแดปเตอร์ของเขาให้มาเป็นแบบ Type C นะ หรือเราไม่จำเป็นต้องใช้อะแดปเตอร์ของเขาก็ได้ครับ เราสามารถเอาอะแดปเตอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยที่เป็น พี ดี มาเสียบชาร์จได้เหมือนกันเว้ยเออมันสะดวกดีจริงๆครับนี่นี่นี่ส่วนที่เหลือก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็จะเป็นตัวแจ็ค สามจุดห้า แบบ combo นะ แล้วปุ่ม power เขาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงขวามือตรงนี้สามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็พิเศษก็คือปุ่มเนี้ยมันจะเป็นปุ่มปลดล็อกให้ด้วยเหมือนปุ่ม power ของพวกโทรศัพท์อ่ะกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์เอาไว้ปิดกล้องเป็น e shutter ครับสามารถกดปุ๊บปิดได้เลย ถ้าเกิดว่ากลัวโดนแฮกครับสามารถมาปิดตรงนี้ได้เลยครับ ในส่วนสเปคที่เหลือของตัวนี้ครับก็จะเป็นแรมแรมให้มาแบบ สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันสองร้อย นี่ตัวนี้ให้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ Storage ครับเขาให้มาถึงหนึ่งเทราไบต์นะ เป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี Gen สี่ นะ Gen สี่ เลยนะ ความเร็วก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ในส่วนของ Wi-Fi ครับ ตัวนี้มี Intel Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ครับ สามารถเอาไปใช้งานกันได้สำหรับระบบปฏิบัติการครับ ตัวนี้ให้ Windows สิบเอ็ด ในตัวมาเรียบร้อย ไม่ต้องไปหาลงที่อื่น ส่วนแบตเตอรี่ครับตัวนี้ Support Rapid Charge ด้วยก็คือชาร์จไวนั่นแหละ เขาเคลมไว้เลยครับว่าตัวเนี้ยชาร์จ สิบห้า นาทีใช้งานได้ถึง สาม ชั่วโมงด้วยกันนี้ ก็เหมาะมากครับสำหรับคนที่จะเอาไปพกพาแบบออกไปข้างนอกอย่างผมเงี้ยเนี่ยอยู่ข้างนอกเงี้ยเราไม่มีที่ชาร์จอ่ะเราก็อาจจะแอบไปเสียบที่ชาร์จคนอื่นเขาสัก สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยแล้วเอามาใช้งานขี่มากเลยฟังก์ชันนี้ดีมากนะก็ประมาณนี้ดีกว่าครับสำหรับตัว body แล้วก็ตัวสเปคของ Lenovo Yoga Pro เซเว่น ไอ ตัวนี้นะ ต่อไปครับผมว่าเราไปดูการทดสอบกันดีกว่าว่าเขาเล่นเกมได้เท่าไหร่ทำงานได้ประมาณไหนไปดูกันดีกว่าครับไป มาที่การทดสอบเกมกันบ้างครับ ไปที่เกมแรกเลยดีกว่าก็คือ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เกมนี้ครับผมขออนุญาตปรับเป็นแบบ Full เอช ดี แล้วก็ปรับสุดทุกอย่างเปิด Ray Tracing เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality แล้วก็เปิด Frame Generate ครับเพื่อ Boost Frame Rate นะ แล้ว Frame Rate ที่ได้ครับมันอยู่ประมาณ ยี่สิบหกจุดเก้าหก เฟรมเท่านั้นครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ การ์ดจอมันไม่ได้แรงการ์ดจอมันแค่ สี่พันห้าสิบ เอง ถ้าจะเล่นเกมนี้ครับผมแนะนำให้ปรับเป็น Low อะไรแบบนี้ดีกว่านะ เกมต่อไปครับไปที่ Hogwarts Legacy กันบ้าง ความละเอียดครับก็จะปรับเป็น Full เอช ดี เหมือนกัน แล้วก็ปรับทุกอย่างสุดเหมือนกันเป็น Ultra หมดเลย เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality แล้วก็เปิด Frame Generate เพื่อ Boost Frame Rate เหมือนเดิม Frame Rate ที่ได้ครับจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะเกมนี้ แต่ถ้าอยากจะให้ลื่นๆเลยครับ แนะนำให้ปรับเป็น High หรือ Medium ดีกว่า และเกมสุดท้ายครับกับ Genshin Impact อันนี้เป็นเกมออนไลน์ครับ ก็ความละเอียดเนี่ยผมจะปรับเป็นแบบ สาม เค เลยนะ เป็นแบบความละเอียดของหน้าจออันนี้เลย ปรับสุดทุกอย่างเท่าที่จะปรับได้ frame rate ครับอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าๆห้าสิบห้า ห้าสิบหก ประมาณนี้ ถ้าอยากจะลื่นๆนะแนะนำให้ปรับเป็น สอง เค หรือไม่ก็ Full เอช ดี ครับ โดยรวมแล้วผมค่อนข้างพอใจนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเนี่ยมันบาง มันเบา มันไม่เหมาะกับการเล่นเกมหรอกเอาจริงๆ แต่มันสามารถเล่นเกมได้ ผมก็ถือว่าเออ มันโอเคแล้วนะ ในส่วนของการทำงานครับ ก็จะยกตัวอย่างมา สอง โปรแกรมก็คือ Premiere Pro กับ Blender สำหรับ Premiere Pro ครับ โอ้โห ตัดงานได้ลื่นมากเลยอะแล้วไฟล์ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ครับ ก็คือไฟล์แบบ สี่ เค สี่สองสอง สิบ บิต จะเห็นได้ว่าการตัดเนี่ยลื่นไหลมาก การ Playback เนี่ยสบายเลย ไฟล์ระดับนี้คอมธรรมดาทำไม่ได้นะผมบอกเลย แต่ตัวเนี้ยแบบเอาอยู่สบายๆ นี่แค่แบบ ไอ เจ็ด กับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะสำหรับใครจะเอาไปตัดต่อครับ เหลือๆเลยเอาไปใช้ได้เลยสบายๆ และในส่วนของ Blender ครับก็ไหลลื่นมากๆ การ preview ของโมเดลเนี่ยค่อนข้างเร็วครับ พิกเซลใน render เร็วมาก การเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนแบบรวดเร็วทันใจดี ไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกให้เห็นเลยสำหรับใครที่หาโน้ตบุ๊กที่พกพาง่าย และเอาไปทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดี ผมแนะนำครับตัวนี้เลยจัดไปเลยนะสบายๆชัวร์ๆแน่นอน รับรองได้ว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะสำหรับเครื่องนี้ นี่เป็นไงบ้างก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเจ้า Lenovo Pro เซเว่น ไอ ตัวนี้เป็นไงบ้างชอบกันไหมผมบอกเลยนะตัวผมอะชอบโคตรๆเลยอะรุ่นเนี้ยใช้งานดีเล่นเกมก็ได้แถมแบตอึดแล้วก็เบาพกพาง่ายด้วยคือมันครบอะมันครบทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเอาไปทำงานหรือคุณจะเอาไปเล่นเกมตอนอยู่นอกบ้านเนี้ยตัวเนี้ยตอบโจทย์จริงๆและอย่างที่ผมบอกครับคือราคาเขาไม่แรงเลยแค่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองอะได้ขนาดเนี้ยคุณคิดดูดิมันคุ้มจนแบบเกินคุ้มไปแล้วอะก็ประมาณนี้ดีกว่าครับก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tech Hangout ของเราไว้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสแล้วก็ Lenovo Pro เซเว่น ไอ ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย